สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะครับใน Channel YouTube ลาบหมูสตูดิโอนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆนะครับ มารีวิวกันนะครับ
หน้าจอหลัก สภาพอากาศ
<coughs> สำหรับโทรศัพท์เพื่อนๆนะครับ Android นะครับ ของใครนะครับที่การตั้งค่าระบบนะครับ การตั้งค่าระบบมีปัญหาอย่างผมนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเข้าไปในการตั้งค่าแล้วมันบอกว่าการตั้งค่าหยุดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งการตั้งค่า <coughs> ในเมนูการตั้งค่าโทรศัพท์เราเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่าสามารถเข้าไปจัดการอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่น ลบแอปที่เราไม่ได้ใช้นะ ล้างข้อมูลแชทนะครับ ล้างไฟล์เบตเตอร์เลตต่าง ๆ นะครับ ถ้าการตั้งค่าหยุดทำงานนี่ ทุกอย่างก็จบนะครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ พอเราเข้าไปในการตั้งค่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
F F หน้าที่1จาก S แก้ไข Google Tools กล้องถ่ายรูปการตั้งค่า
เนี่ยพอการตั้งค่า
การตั้งค่าหยุดแล้ว
เนี่ยเห็นไหมครับ การตั้งค่าหยุดแล้วนะครับ ซึ่งใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถลบ Application จัดการแอปได้ทั้งหมดนะครับ คือมันจะให้ลบได้เป็นบางส่วนนะครับ ต่อให้ตัวจัดการไฟล์จะมีหน้าที่ลบแอปที่ไม่จำเป็นได้ก็จริง แต่ว่าก็คงไม่ทั้งหมดนะครับ
ตกลงปุ่ม
เห็นไหมครับมัน
รายชื่อ
โอเค <coughs> เมื่อเป็นแบบนี้แล้วทำไงอ่ะ ผมก็มีแอปดีๆนะครับเมื่อวานนี้ผมไปค้นหาใน Google Play Store นะครับ ปรากฏว่าไปเจอแอปนี้นะครับ ก็คือการจัดการ Application นะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายดายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลองไปดาวน์โหลดดูนะครับ โอเค เดี๋ยวลองอย่างนี้นะครับ
หน้าที่2จาก2
เข้าไปในการตั้งค่าเข้าไปในแอปที่เราได้มานะครับ
เวลาเวสเซอร์วิสถอนการติดตั้งแอปเวลาถอนการติดตั้งแอป
เนี่ยครับ แอปเขาชื่อว่าถอนการติดตั้งแอปนะครับ
เสียงถอนการติดตั้งแอป
เนี่ย <coughs> แล้วก็เคาะเข้าไปนะครับ
เปิดลิ้นชักการนำทางปุ่ม
นี่ครับ พอเราเข้ามาในส่วนหน้านี้มันก็จะมีเปิดลิ้นชักการนำทางนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วก็ สามารถเลื่อนดูแอปที่เราจะไม่ใช้ได้เลยนะครับ ที่เราจะลบออกนะครับ เนี่ย
ถอนการติดตั้งแอป ค้นหาปุ่ม
นะ ค้นหาก็ได้นะครับ
Select L
เนี่ยนะครับ
มุมมองเว็บ คลินิกไลฟ์ .com จุลคลินิกไลฟ์คลินิกไลฟ์จุลภาคลิง
แต่ว่าแอปนี้จะมีโฆษณาด้วยนะครับ <coughs> แอปนี้จะมีโฆษณาคั่นจังหน่อยนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพการทำงานเขาโอเคนะครับ นี่ครับ
โปรแกรมคลินิกออนไลน์จุลภาคลิง คลินิกไลฟ์โปรคือโปรแกรมเปิดปุ่ม เสียงของ Vocalizer 6.9 เมกะไบต์อยู่ในตารางปิด
เนี่ยนะครับ
ปุ่มหยุดเสียงของ Vocalizer 6.9 เมกะไบต์อยู่ใน IMG แอปเงิน Y Music 7.3 เมกะไบต์
นี่ครับ เราสามารถลบแอปที่เราไม่ได้ใช้ออกได้เลยนะครับ
IMG แอปเงินปุ่ม Messenger Live 12 เมกะไบต์
เนี่ยนะครับ
IMG แอปเงิน UV Browser 89 เมกะไบต์
เนี่ยนะครับ ลบได้ทุกแอปเลยนะครับ สมมติว่าผมจะลบแอป
Messenger Live 12 เมกะไบต์
Messenger Lite นะครับ <coughs> สมมติว่าเราต้องการจะลบแอปนี้นะครับ เราก็ สมมติเลื่อนไปหาแอป
IMG แอปเงินปุ่ม Messenger Live 12 เมกะไบต์
แล้วก็เราก็เลื่อนไปทางขวาอีกครั้งหนึ่งก็จะเจอ
IMG แอปเงินปุ่ม
ให้เราเลื่อนไปหาคำว่า img app นะครับ img app button นะครับ
IMG แอปเงินปุ่ม
หรือเปล่า img app icon อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
Messenger IMG แอปเงินปุ่ม
เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการลบแอปนี้เราก็กด img นะครับ
Messenger IMG แอปเงินปุ่ม
เนี่ยเห็นไหม
UV Browser 89 เมกะไบต์ IMG แอปเงินปุ่ม
เห็นไหมครับ มันจะมีIMG ขั้นอยู่ตรงกลางทุกแอปเลยนะครับ เราต้องการจะลบแอปไหนเราก็กดตรงคำว่า img นะครับ img app icon นะครับ
UV Browser IMG แอปเงินปุ่ม
เดี๋ยวจะลองดูก็ได้นะครับ
Messenger Live 12 เมกะไบต์
แต่ผมจะไม่ลบออกนะครับ ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ไปที่ img นะครับ พอเจอแอปแล้ว อย่างเช่นผมจะลบแอป Messenger นะ
Messenger Live 12 เมกะไบต์
ผมก็เลื่อนไปหาคำว่า Messenger แล้วก็ปัดขวามาหาคำว่า
IMG แอปเงินปุ่ม
img app icon นะครับ และให้เราเคาะตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ จากนั้นให้เราไปหาคำว่า ให้เราปัดขวาไปเรื่อยๆนะครับ
IM แทรกสกรีนเรคอร์เดอร์ I ตรวจจัดการไฟ Counter Fast ปุ่ม I Counter Fast ปุ่มอยู่นอกตารางปิด
เนี่ยนะครับ
I Counter Fast ปุ่มอยู่นอกตารางปิด
นี่ครับ cancel นะครับ cancel fast นะครับ ให้เราแตะตรงนี้นะครับ cancel fast นะครับ
IM Counter Fast ปุ่มอยู่นอกตารางปิด
อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือเอาตามความเข้าใจ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
Bigo Bigo.
เราก็
บิโก้ไลฟ์ถ่ายทอดสดไลฟ์สด
เนี่ยพอเรากดตรงนี้ พอเรากด อะไรนะ Cancel Fast นะครับ มันจะมีโฆษณามานะครับ ให้เราย้อนกลับออกมานะครับ สองครั้งนะครับ ย้อนกลับมาอีกนะครับ
Messenger กายจะถูกลบการติดตั้ง
อย่างบางคนอาจจะย้อนกลับประมาณหนึ่งครั้งนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เครื่องเราด้วยนะครับ พอเราออกมาจากโฆษณาแล้วเนี่ยนะมันจะมีอย่างนี้นะครับ
เลิกติด เลิกติดตั้งแอป
เห็นไหมครับ
Messenger ไลฟ์จะถูกลบการติดตั้ง
เห็นไหม เหมือนกับเราเข้าไปจัดการ Application ในการตั้งค่าในเครื่องเราเลยนะครับ เนี่ย
ยกเลิกปุ่ม
ถ้าเราไม่อยากลบเราก็ยกเลิก ถ้าเราอยากลบก็เราก็กดตกลงนะครับ
ลบการติดตั้งปุ่ม
เนี่ยมันก็มีแค่นี้เองนะครับ เหมือนกับเราเข้ามาในการตั้งค่าปกติของ Android เลยนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นแอปเสริมนะครับสำหรับ การตั้งค่าโทรศัพท์เราพังนะครับ โอเคนะครับ เราไม่เอาแอปไหนเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เคาน์เตอร์ฟ้าปุ่ม
เนี่ยนะครับ เราไม่เอาแอปไหนเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ครับ
Play Store
โอเค
หน้าจอหลักหน้าจอหลัก
โอเคครับ แอปนี้ใช้งานได้ค่อนข้างดี แล้วก็ มันอาจจะมีโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ย้อนกลับออกมาครั้งสองครั้งก็ จะมีไอคอนขึ้นมาว่า ลบการติดตั้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว สำหรับ เจ้าตัว ถอนการติดตั้งนะครับ ผมจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ ผมไปดาวน์โหลดลองดูนะครับ ใช้ดีไม่ดียังไงก็ ลองเอาไปทำดูนะครับผมสำหรับใครที่ การตั้งค่าในระบบโทรศัพท์ Android พังนะครับ หรือว่ามันหยุดทำงานแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
แฟ้มสี่รายการใหม่
ก็
แผนการแจ้งเตือน Play Store แฟ้มสี่รายการอีเมล แผนการแจ้งเตือนวัดไลฟ์ก้าวหน้า อัปโหลดแล้ว เครื่องมือ หยุด
หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้ก็ 221 คนเข้าไปแล้วนะครับสำหรับสมาชิกผู้ติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ ขอจบการทำคลิปไว้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกด การแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินห้องนี้ด้วยนะครับผม ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ